วันนี้วันที่
แต่ก็ถือคนละห่อละห่อ
สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้โยมแม่แสง แม่แม่แสงจงปลูกกลางพร้อมด้วยลูกหลาน
ตั้งใจถวายพร้อมกันครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวาราน
ได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
ิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
โยมพ่อเชยจงปลูกกลางที่ล่วงลับไปแล้ว
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
ถวายโต๊ะเก้าอี้
อิมานิ มัทกะภัตตานิ ผ้าป่าบังสกุละจีวรานิ
สังฆทานา
สังฆทานานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งมาตกาภัตตาหารผ้าป่าบังสกุลจีวรและสิ่งของที่สังฆทานและสิ่งของที่เป็นบริวาร